โอ้โห วันนี้มารีวิวหมวกนะฮะ ใบสวยของน้าเล็กที่เพิ่งได้มาวันนี้นะ ซื้อมาตั้งแปดสิบบาทนะ ก็เป็นงานถือว่างาน handmade นะฮะ สวยงามเลย เนี่ย ดูน่ารักดีฮะ มือหนึ่งนะครับ ไม่ใช่มือสอง ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กก็ ซื้อหมวกมาใบหนึ่งนะ จากร้านหนิงเครื่องเงินนะ ก็เป็น ร้านค้าในตลาดนัดของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะฮะ เขาก็มาทุกวัน ตลาดนัดว่างั้นเถอะนะ ทั้งวันอังคารทั้งวันศุกร์ด้วยนะ ก็มีสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเงิน เครื่องเรื่องของ เอ่อหินสีต่างๆนะ ทำ เป็นแบบงานประดิษฐ์ ดี ไอ วาย หรือว่าพวกไอ้ handmade นะฮะนะ มีทั้งกระเป๋า มีทั้งหมวก มีทั้งสร้อย มีทั้งโอ้โหหลากหลายฮะนะ เสื้อผ้านะ ก็ใครที่ แวะมาตลาดนัดก็ลองแวะไปดูถ้าถ้าชอบงานแบบสไตล์นี้นะ แนวแนววินเทจนะน้าเล็กก็ ชอบแนวนี้อยู่แล้วนะ แนวธรรมชาติแนวแบบเนี้ยนะ ดี ไอ วาย การใช้ เรียกว่าการ create ว่างั้นเถอะนะ ก็สวยดีนะ ก็เนี่ย ก็เป็นการผสมผสานนะ เย็บเนี่ย เนี่ยเนี่ยเอาตัวนี้มาเย็บ กรอบด้านนอกนะ อันนี้ก็ดูลุยๆหน่อย ก็คือมันก็เป็น ถือว่าเป็นงานศิลปะนะ เราจะดึงก็ลุยนะ แต่ว่าถ้าเราไม่ดึงมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะ เขาก็จะเย็บไว้เนี่ย มีเส้นเย็บอยู่เนี่ยนะ ขอบบน แล้วก็ ปล่อยให้มันสวยงามนะ หมวกนี้จะสีน้ำตาลนะฮะนะ ในแสงมันอาจจะสีน้ำตาลแบบสีช็อกโกแลตเลย เข้มๆนะ จะว่าสีน้ำตาลหรือสีช็อกก็ได้นะฮะ เนี่ยด้านในนะก็เป็นแบบนี้ ก็ ถือว่าสวยงามนะ ราคานะ คือปกติเขาวางขายกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะเพราะว่าแนวว่าเป็นแบบแนวแนวแล้วเป็นแบบ อะไรล่ะ การ create แล้วก็ การทำ ดี ไอ วาย แบบนี้นะมันสวยงาม นะไม่เหมือนใครหนึ่งเดียวในโลกว่างั้นเถอะ เนี่ยนั่นเลยก็ชอบแบบแนวแนวแบบนี้แหละไม่เหมือนใครดี เนี่ย ก็เลยจัดซะ พอขอซื้อเขาก็บอกว่า ลดให้นะ เอาแค่แปดสิบบาท อืมก็ถือว่า โอเคนะ ถูกใจเลยก็ รับทันทีเลยฮะนะ เขา ให้มาแปดสิบนะเล็ก จะรออะไรล่ะครับพี่น้อง ก็ต้องซื้อละเนี่ย เดี๋ยวลองใส่ดูว่ามันจะเข้ากับหน้าน้าเล็กหรือเปล่า นี่ก็ลองใส่ดูแบบเปิดหน้าเงียนๆแบบนี้ก็ โอเคนะฮะนะ ก็ถือว่ากันแดดกันลมได้นะเนี่ย จะปิดหน้าก็ได้นะ ใส่กับเสื้อยืดเสื้ออะไรก็ได้สบายๆนะ หรือว่า จะมีผ้าผ้าพันคอด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูสิว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่า ก็ลองใส่ผ้าพันคอดู นะก็ โอเคนะ ก็เข้ากับสไตล์น้าเล็กอยู่ เนี่ยไม่ว่าจะ พันคอแบบนี้นะ หลังหนึ่ง หน้าหนึ่ง หรือว่าจะไปข้างหลังทั้งสอง เนี่ยฮะ มีผ้าพันคอเนี่ย ช่วยได้ดีมากๆเลยหน้าหนาวเนี่ย นะ เราเป็นคนผมสั้นใช่ไหมฮะเวลาเราใส่หมวกไปด้วยเนี่ยโอ้มันก็จะ ช่วยให้ ศีรษะของเราเนี่ย มันไม่โดนลมโดนอะไรก็ทำให้เกิดความอบอุ่นนะ แล้วก็มีผ้าพันคอด้วยเนี่ยอืมนะก็ยิ่งทำให้ แบบอบอุ่นมากขึ้นนะ เป็นไงฮะ หมวกราคาแปดสิบบาท นะที่ซื้อที่ตลาดนัดของเรา ก็คิดว่าโอเคนะสำหรับน้าเล็กนะ ก็สไตล์แบบนี้แหละฮะน้าเล็กไม่ใช้ของแพงฮะแต่คิดว่าใช้อะไรก็ได้ขอให้มันคุ้มและเราชอบด้วย อย่าไปคิดว่าทำเพื่อคนอื่นนะเราทำเพื่อตัวเอง นะตัวเองชอบแบบไหนก็ จัดไปเลยฮะนะ เราทำอะไรก็ได้ไม่เดือดร้อนใคร ใช่ไหมครับ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ